ชื่อชุติมากลัมพากรนะคะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ ป่วยเป็นเนื้องอกในรังไข่ ก็ตอนแรกที่ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรก็คืออาการจะมีอาการที่ปวดท้องมากค่ะ ปวดท้องจนถึงขั้นที่ลงไปนอนกองกับพื้น แล้วทีนี้ก็เลยไปหาคุณหมอ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะอาหาร แต่พอตรวจไปตรวจมาจึงพบว่าตัวเองเป็นเนื้องอกในรังไข่ ก็ขนาดเนื้องอกก็ประมาณสี่เซนค่ะ ก็รักษาไปตามที่คุณหมอแนะนำก็คือรักษาไปตามอาการ แล้วก็ในช่วงนั้นคือรู้จักในเรื่องของผลิตภัณฑ์เซนิตินอยู่แล้ว ก็จึงไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ไปไปศึกษาว่าควรจะทานสีไหนบ้าง ซึ่งสีที่ทานเข้าไปก็เป็นตัววิสกัสน้ำตาลแล้วก็สีม่วงค่ะสามสีก็ทานควบคู่ไปกับการรักษากับคุณหมอค่ะ ก็รักษาไปตั้งแต่ตอนนั้นที่เจอก็คือประมาณเดือนมีนาคมปีห้าเก้ารักษาควบคู่กันพอไปตรวจอัลตราซาวด์อีกครั้งตอนเดือนพฤษภาปีเดียวกันห้าเก้าก็คือเนื้องอกที่เป็นสี่เซนนี่คือยุบไปแล้วค่ะการปวดท้องค่อยๆลดลงจากที่ตอนแรกปวดมากปวดบ่อย ก็ประจำเดือนก็ก็คือเริ่มดีขึ้นอาการดีขึ้นจนปัจจุบันเนื้องอกยุบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรวจอัลตราซาวด์ไม่เจอแล้ว
ท้องนั่งก็ปวดเดินก็ปวดก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลทั้งหลายโรงพยาบาลก็ตรวจไม่เจอก็เลยตัดสินใจก็เจาะหน้าท้องเอากล้องเข้าไปส่องพอส่องดูก็เห็นเป็นซีสต์มันติดอยู่มันบังอยู่ที่รังไข่มันจะกลายเป็นเนื้อร้ายอยู่แล้วหมอเขาก็เลยบอกต้องผ่าตัดแต่ทีนี้สุขภาพเราไม่ค่อยดีอ่ะพอเราตัดมดลูกไปแล้วเราไม่มีฮอร์โมนไงพอไม่มีฮอร์โมนรู้สึกว่าเราจะเป็นเป็นลมบ่อยอ่ะ เอ่อพอเอาอาหารเสริมเซเนตินมาทานรู้สึกว่า เอ่อช่วงแรกๆก็ยังไม่มีผลอะไรนะพอเสร็จแล้วพอเราทานได้สักเดือนหนึ่งอ่ะเดือนกว่าขึ้นไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเอ่อสามเดือนหกเดือนแต่คิดว่าภายในสามเดือนเนี่ยเราดีขึ้นเราดีขึ้นมาตลอดเลยดีขึ้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังทานเซเนตินอยู่เพราะเซเนตินนี่คือมันเป็นเอนไซม์บำบัดที่ตามที่เขาพูดมันจะเสริมสร้างทุกอย่างที่เราขาดอย่างฮอร์โมนนี้เราขาดไปแต่เซเนตินเขาจะเสริมเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดนะคะก็เหมือนกับว่าสุขภาพนี้มันไม่มีวางขายถ้าอยากได้เราก็ต้องมาเติมเราเอง